เอาคูณ7เอามาอีก ลุยรัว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 เลยค่ะทุกคนค่ะรอบนี้โอ้มาอีกแล้วนะคูณ10โอ้โหปังไม่ไหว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 แล้วนะราชินีของเรานะแดจังกึมของเรานะเอ้ยมาที่ 3,525 บาทกันเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำ18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะคะวันนี้น้องมุกหมวยจะพามาเล่นเกมสล็อตค่าย PG อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนจ๋าสล็อต PG เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะวันนี้น้องจะพามาเล่นเกมชื่อเกมว่าราชินีนะคะวันนี้น้องพกทุนมาที่ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ทุนเยอะนะทุกคนนะวันนี้ใจป้ำวันนี้รวยนะทุกคนนะพกทุนมาเยอะไม่ไหวนะรอบนี้นะ พกทุนมาที่ 2,000 บาทแล้วก็เล่น bet ไปตาละ20 บาทกันเลยสิคะจะรออะไรใช่ไหมจ๊ะ วันนี้เรารวยนะทุกคนนะดูซิว่าวันนี้ราชินีเขาจะใจดีเขาจะแจกหรือเปล่านะกิมจิจะเต็มหน้าหรือเปล่านะรอบนี้นะ มา รอดูรอติดตามรอชมพร้อมกันเลยนะคะ ว่ารอบนี้นะเราจะได้กำไรหรือเปล่านะวันนี้นะหรือว่าเราจะได้กลับไปกินเกลือกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ รับชมคลิปของน้องทุกวันเลยนะคะน้องลงคลิปทุกวันนะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝากกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะคะเราก็หมุน auto ไปเลยสิคะ ขี้เกียจจะหมุนเองไม่ไหวนะทุกคนนะมันสะดวกสบายนะแบบนี้นะรอรุ้นอย่างเดียวนะคะโอ้โหมารัวๆมาทีละ1 บาทรัวๆนะทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรารอดูกันเลยนะคะ พูดไปก็ริ้นรัวไปนะคะทุกคนค่ะ เรารอลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะว่าแดจังกึมหรือเปล่านะแดจังกึมเขาจะแจกเราหรือเปล่านะรอบนี้นะ เขาจะแตกหนักหรือเปล่านะรอบนี้นะ แล้วก็รอดูพร้อมกันเลยนะคะโอ้โห scatter มาหลอกหน้าหลอกตามากเลยนะ น้องสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันเท่านั้นนะจ๊ะ เล่นได้เล่นได้ก็ต้องได้พูดอะไรก็ไม่รู้นะวันนี้นะทุกคนนะเราก็มารอรุ้นพร้อมกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะได้กันไปเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคนจ๋า อย่าเงียบอยู่อย่าเงียบอยู่นะ scatter นะ scatter นะไม่แจกสักทีเลยนะลงมาหลอกล่อหลายรอบแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาลงรัวโอ้โหนานๆทีมาอีกแล้วนะราชินีของเรารอบนี้โอ้โหไม่ไหวจริงๆอะนะ ไม่ไหวแล้วนะแบบนี้นะราชินีนะพวกจะมาตั้ง 2,000 บาทนะต้องได้มั่งแหละนะวันนี้นะ โอ้โห เงียบเหงาไม่ไหวโอ้โหแต่ละดอกแต่ละจุดนะทุกคนโอ้ย อะไรวะ bet 20แม่งไม่ค่อยแตกเลยวะทุกคน พกทุนมาที่ 2,000 บาทนะเล่น bet 20 บาทก็ยังไม่ค่อยแตกโอ้ยรอบนี้ต้องมา รัวๆโอ้โหแม่งมันไม่มาวะทุกคน ได้246 บาทก็ยังดีนะอุ้ย scatter เหลืออีกตัวเดียวจะลงหรือเปล่าตัวเดียวจะลงหรือเปล่านะโอ้โหเขาไม่แจกจริงๆนะทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนี่แหละไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถือว่ามาเล่นแล้วนะ โอ้โห วันนี้แดจังกึมไม่แจกเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่ลงโอ้โหไม่ลงจริงๆนะรอบนี้ เอามาดีเต็มหน้าเลย เย็ดเค เย็ดเคมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะรอบนี้นะโอ้โหเริ่มไหลมาเรื่อยๆนะ ไหลมาเรื่อยๆโอ้โหไหลมาแค่นี้อีกแล้วนะ โอ้ย มาดี ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะปรบมือรัวๆปรบมือรัวๆ mini heart mini heart mini heart ไม่ไหวนะแดจังกึมนะเอ้ย โอ้ยมาทีละ1 บาท2 บาทโอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้นะโอ้โหเล่น bet ตาละ20มา1 บาท2 บาทแบบนี้ก็ไม่เอานะแดจังกึมนะอ่ะขอแบบหนักๆหน่อยได้หรือเปล่านะรอบนี้นะ อุ้ยตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนนะเหลือกำไรนะเราจะได้กำไรจากเขาหรือเปล่านะวันนี้นะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคนนะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆสิเรายังไม่พอแค่นี้นะเราอย่าเพิ่งท้อนะคนนะ เรายังไปต่อเรื่อยๆนะทุกคนจ๋าเผื่อเขาจะฟุกมาให้เราบ้างนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคลิกกันมาเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เลยนะคะ กดรัวๆกดรัวๆเลยนะคะหัวใจ mini heart นะจ๊ะแดจังกึมรัวๆรัวๆรัวๆเลยจ้า อ้าวยังเงียบอยู่นะโอ้โหเงียบไม่ไหวนะสไตล์น้องมุกหมวยยังเดิมนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนคะแล้วเราก็มารอรุ้นพร้อมกันนะรอบนี้นะเขาจะแจกหรือเปล่ารอบนี้น้องเปิดแบบเทอร์โบเลยนะทุกคนรวดเร็วทันใจนะทุกคนจ๋าไปนั่งรอมันก็ช้าเนาะถ้าเปิดแบบธรรมดาเนาะอ่ะไปรัวๆ เอาวะเอาวะ bet 30เอาวะ bet 30มันมาแล้ววะ เป็นยังไงโอ้โหมาเรื่อยๆเลยจ้า มาดิ บอกแล้วต้องเพิ่ม bet ขึ้นเรื่อยๆนะบอกแล้วต้องเพิ่ม bet ขึ้นเรื่อยๆนะมารัวๆเลย มาดิมาแบบไม่หยุดเลยนะรอบนี้นะโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว บวกเข้าไป โอ้โหมาอีกแล้วจ้า โอ้โหมาอีกแล้วจ้า โอ้โหมาอีกแล้วนะคะโอ้โหมาแบบรัวๆเลยนะคะทุกคนค่ะ สูตรน้องเหมือนเดิมนะทุกคนนะสูตรมุกหมวยคนเดิมอีกแล้วนะสูตรมุกหมวยคนเดิมนะจ๊ะ อ้าวกลับมาเงียบอีกแล้วนะแดจังกึมของเรานะกลับมาเงียบอีกรอบแล้วเหรอเนี่ย พกทุนมาที่ 2,000 ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กำไรกลับไปเท่าไหร่หรือว่าเราจะไม่ได้กันเลยนะทุกคนค่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วนะจ๊ะว่าเกมพวกนี้มันมีได้มีเสียนะคะทุกคนค่ะแต่ถ้าได้แล้วเราก็ควรหยุดนะคะทุกคนค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โห เอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหมา2รอบเอง scatter นี่ไม่ยอมลงจริงๆนะทุกคนค่ะ scatter นี่ไม่ยอมลงจริงๆนะรอบนี้นะเงียบไม่ไหวนะ scatter นะ โอ้โหเต็มหน้า สวยโอ้โหอะไรวะแม่งไม่มาแบบรัวๆเลยวะ มึงมาดิโอ้โห ตอนนี้เราได้กำไรมา500ทุกคนค่ะไม่รู้ว่าเราจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้แค่นี้นะก็รอรุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้ยมารัวๆเลยทุกคนค่ะ โอ้ย scatter อีกตัวเดียว เอารอบนี้เลยวะรอบนี้เราว่ามันต้องให้มันต้องให้มันต้องให้ไม่ได้อีกแล้วนะทุกคนค่ะโอ้โหแย่จังเลยนะรอบนี้นะโอ้โหรอบนี้เรายังไม่ได้ scatter สักตัวเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหให้รุ้นอย่างเดียวเลยนะแดจังกึมนะไม่แจกเลยนะรอบนี้นะ โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะรอบนี้นะไม่ยอมแจกจริงๆนะทุกคนค่ะ เอามาดี scatter มาอีกแล้วนะไม่ลงให้อีกแล้วนะมาหลอกกันเฉยๆอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะเอาลงไม่ลง โอ้โหวันนี้นะทุกคนนะเรายังไม่ได้ กำไรอะไรเลยนะโอ้โหได้แค่400เองโอ้โหเอาหมดตูดก็คือหมดตูดนะเขาไม่ยอมลงให้เราสักทีนะทุกคนค่ะเราก็ซื้อกันไปเลยสิคะ2,000 กว่านะทุกคน อ่ะ ดูดิว่าวันนี้เขาจะแจกหรือเปล่านะรอบนี้นะ ถ้าไม่แจกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะลงทุนซื้อเองเราจะคุ้มทุนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนค่ะโอ้โหมาดิเอา จะสมกับราคาที่ซื้อหรือเปล่านะรอบนี้โอ้โหเปิดเข้ามาก็ได้เลยนะก็ได้มาแบบรัวๆเลยนะได้มา658 บาทกันเลยทีเดียวนะคะรอบนี้นะ ยังมีความหวังนะทุกคนนะยังมีความหวังว่าเราจะ ได้กำไรคืนนะทุกคนค่ะ โอ้โหเงียบอีกแล้วแม่ง คุ้มหรือเปล่าวะ คูณไปสิ เอาคูณ7เอามาอีก ลุยรัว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 เลยค่ะทุกคนค่ะรอบนี้โอ้มาอีกแล้วนะคูณ10โอ้โหปังไม่ไหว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 แล้วนะราชินีของเรานะแดจังกึมของเรานะเอ้ยมาที่ 3,525 บาทกันเลยเหรอเนี่ยโอ้โห สมกับที่ซื้อเลยนะทุกคนค่ะรอไม่ไหวก็ซื้อกันเลยสิคะรอบนี้นะสมกับราคาที่ซื้อจริงๆนะรอบนี้นะซื้อแล้วเขาแตกแบบรัวๆให้เราเลยนะวันนี้น้องพงจะไปที่ 2,000 บาทนะคะเราได้กำไรแล้วทุกคนค่ะเราได้กำไรมาที่ 3,000 เลยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เรารวมได้เป็น 1,505 กว่าแล้วนะทุกคนค่ะ การหมุนฟรีของเราก็จบลงแล้วนะไม่ใช่ฟรีสิเราเป็นคนซื้อเองเอ้าเงินรางวัลรวมที่504เอ้ย5,000ขอโทษค่ะ 5,400 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่จ้า